สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์แชร์กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยืนยันกดเยอะๆนะคะตอนนี้มีการปลุกระดมกันเป็นขนาดใหญ่ในฝั่งของ FC พอตอทั้งหลายนะคะว่าจะต้องจัดการอียามสายเสี้ยมไม่ได้ดิฉันไปเสี้ยมใครที่ไหนคะเรื่องมันเกิดเพราะพวกคุณทะเลาะกันเองต่างหากล่ะเดี๋ยวไปฟังไอ้แฟรงค์ค่ะไอ้แฟรงค์ที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองคือไอ้แฟรงค์ไปฟังนะคะว่ามันเสี้ยมอ่อนหัดขนาดไหน
แต่มึงไปอยู่ตรงนู้นเมื่อวานนี้เห็นมีคนก็บอกโอ้โหฝั่งนู้นไปดูมึงก็นะก็หลายคนอยู่อะนะครับหลายคนอยู่ แต่เขาก็มาเป็นไงครับเขามาเสี้ยมมึง นะครับเขามานั่งมึงดูมึงด่าคนเขาไม่ได้มาชื่นชมมึงนะเขาก็มาปั่นมึงไงบอกโอ้ยดีแล้วดีแล้วดาวเทียมดีแล้วดาวเทียมทำเลยถูกต้องแล้วสู้ๆนะดาวเทียมมึงก็ไปเข้าใจว่าเขาให้กำลังใจมึง
นี่คือความอ่อนหัดของไอ้แฟรงค์นะคะทั้งๆที่เป็นคนเลวอย่างนี้มาตั้งนานเสี้ยมอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแต่ไอ้แฟรงค์เนี่ยไม่เคยรู้เลยว่าการจะเสี้ยมให้ได้ผลเนี่ยนะคะ มันต้องเสี้ยมจากความจริงค่ะ เอาความบิดเบือนเอาความเท็จมาเสี้ยมไม่มีทางได้ผลไม่มีคนเชื่อคุณ ไม่เชื่อเพราะอะไรใครที่เข้าไปดูอีหนิง จะเห็นว่าอีหนิงรู้อยู่แล้วก็ด่าทุกคนที่เข้ามาเสี้ยมมาเยมาเยมาเยเนี่ยอีหนิงด่าทุกคนเขามึงไม่ต้องเข้ามายุ่งมาเยกับกู มึงอยากจะด่าไอ้แต่มึงไปด่าที่ช่องมันมึงอยากจะด่าใครมึงไปด่าที่ช่องมันอย่ามาด่าที่ช่องกูช่องนี้กูด่าของกูคนเดียวเพราะฉะนั้นอีหนิงรู้อยู่ว่าคนที่เข้ามาคือเข้ามาเสี้ยมให้อีหนิงโดนด่า พวกคุณก็รู้อยู่แต่พวกคุณเอามาพูดเพื่อให้อีหนิงโดนด่ามากขึ้น ว่าอีหนิงเชื่อว่าทุกคนที่เข้าไป ยกยอปอปั้นไปเพราะเชื่อถือในตัวอีหนิงแต่อันนี้จริงค่ะเขาเชื่อถือในตัวอีหนิงว่าอีหนิงมันด่าจริงเรื่องจริงของจริง คนที่เข้าไปแต่พวกคุณรู้ว่าเสี้ยมคุณก็ยังรุมด่าอีหนิง อันนี้เป็นความ มีความจะเสี้ยมแบบมืออ่อนหัดแก่ขนาดนี้แต่เสี้ยมกระจอกมากค่ะเสี้ยมโดยใช้การบิดเบือนนั้น ไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้เชื่อดิฉันเถอะ
จริงๆไม่ใช่ บอกให้เลยจริงๆเขาเสี้ยมมึง เขาจะให้มึงหมดที่ยืน มึงรู้เปล่า อย่างอีนางยานอวกาศเนี่ย นะ มันก็ได้ทีก็ปั่นเลย ก็บอกว่าเขาส่งมึงมาเป็นอะไรฮะส่งมึงมาเป็นสายลับเห็นไหมทีแรกแม่งก็บอกกูเป็นสายลับบอกพี่หลวงเป็นสายลับ บอกพี่ตุ๊กติ๊กเป็นสายลับ แต่มันไม่ได้สายลับไงมันไม่ได้พี่ประยาวสวัสดีนะครับพอมันไม่ใช่สายลับจริงเป็นไงมันก็พูดต่อไม่ได้คอนเทนต์ของอียานอวกาศเป็นไงครับก็จบลง
คุณมีหลักฐานไหมคะไอ้แฟรงค์ว่าฉันพูดถึงว่าคุณเป็นสายลับ ดาบมาไกลเป็นสายลับ ตุ๊กติ๊กเป็นสายลับดิฉันเคยพูดไหมคะ ดิฉันไม่เคยพูดค่ะ โดยเฉพาะคุณ ดิฉันไม่คิดว่าคนไม่มีคุณค่าอย่างคุณจะไปเป็นสายลับอะไรได้แต่คุณเข้าไปหาไอ้พวยเพราะอยากได้ผลประโยชน์ คุณเห็นว่าคนที่ย้ายฝั่งไปอยู่กับไอ้พวยได้ยอดวิวดีกว่า คุณอยากได้ผลประโยชน์คุณเข้าไปแต่ปรากฏว่าคุณเข้าไปในเบื้องต้นคุณได้ผลประโยชน์เยอะจริงค่ะ แต่พอหลังคำพิพากษาออกมาแล้วเนี่ยสิ คุณไม่ค่อยกล้าอวยไอ้พวยละ คุณเริ่มอึกอักละ ยอดคุณก็ตกลงตกลงตกลงแต่ฉันไม่เคยให้ค่าคุณว่าคุณเป็นสายลับนะคนอย่างคุณเป็นได้แค่เป็นไอ้กระจอกค่ะ ไปเอาหลักฐานมาสิถ้าเป็นอีหนิงมันจะเอาหลักฐานมาว่าอียานมึงว่ากูเป็นสายลับมึงว่าตอนไหนมันจะเอาหลักฐานมาพูดค่ะแต่คุณนั่งโม้ปากเปล่า ไอ้เรื่องนั่งโม้อีกคุณก็เห็นว่าขนาดไอ้ไหลตัวเต็มคาราเบลตัวตึงน้องของจำเลยที่สอง พูดปากเปล่ายังไม่มีคนเชื่อเลยแล้วกระจอกอย่างคุณนะไอ้แฟรงค์ใครจะเชื่อ ฉันไม่เคยพูดว่า คุณเป็นสายลับแล้วก็ไม่เคยพูดว่าอีหนิงเป็นสายลับ มันไม่มีใครเข้าไปเป็นสายลับอะไรได้หรอกค่ะคนที่ฉันสงสัยว่าจะเป็นสายลับ น่าจะเป็นพวกคนในนาบางคนอันนั้นน่ะน่าสงสัยอยู่ค่ะ เพราะว่ามีบางคนขายข่าวไอ้พวยให้กับ FC เรารู้ๆกันอยู่ไอ้ตาเหลืองไง เป็นสายลับหรือเปล่า FC คนนั้นไปเป็น FC ที่ยอมเปย์ให้คนคนนี้เป็นสายลับหรือเปล่าต้องการรู้ความเคลื่อนไหวของไอ้พวย ก็เลยไปจ่ายเงินให้กับช่องยูทูบเบอร์ที่อยู่ในนาใกล้ชิดรู้ความเคลื่อนไหวทำทีว่าอยากรู้ความเคลื่อนไหวเพราะจะชื่นชมไอ้พวยแต่อาจจะเป็นฝ่ายตรงกันข้ามก็ได้ ส่วนนั้นดิฉันสงสัยว่ามันมีเรื่องสายลับเกิดขึ้นไหมแต่สำหรับคุณมานั่งอวดตัวว่าอียานมันเคยมาว่าคุณเป็นสายลับคุณมันคนกระจอกคนกระจอกอย่างคุณดิฉันไม่ให้ค่าค่ะ แทบจะไม่ได้เอามาพูดถึงด้วยซ้ำ แต่อันนี้เห็นว่ายอดตกมากอยากได้กระแสก็เลยเอามาพูดถึงซะหน่อยนึง
ต่อไปไปมาพอมึงไปเข้าเกมเข้าทางมันปุ๊บมันก็ประกาศเลยทั้งไอ้เทือกนะทั้งอีดาวเทียมทั้งไอ้ตกตะกอนเป็นไงครับก็คือม้าเมืองทอยอย่างที่พี่ธนันพูดม้าเมืองทอยส่งมาเป็นสายลับนำข้อมูลจากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งนู้นซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่าแม่งจริงหรือไม่จริงนะแต่ถ้ามันกล้าพูดออกมาอย่างนี้เนี่ยก็แสดงว่ามันน่าจะมีส่วนจริงอยู่บ้าง แต่ที่สำคัญจริงๆเลยเอาที่ว่าฟันธงกันได้เลยคือเรื่องของอีดาวเทียมเนี่ยทำไมต้องออกมาด่าป้าเพราะมันต้องการปิดดิว มันต้องการปิดดิวที่มันคุยดิวกับบุคคลที่2บุคคลที่3เอาไว้ ว่ามันจะต้องอะไรฮะถ้ามันด่าป้าได้เป็นไงมันด่าป้าได้มันก็จะถูกถอนแจ้งความไงอันนี้จริงเท็จผมไม่ยืนยันนะ แต่ว่ามีคนเขาเล่าผมฟังพี่ด็อกเตอร์นางมานะครับสวัสดีนะครับดื่มน้ำอุ่นเยอะๆนะพี่นะ เห็นปากเปิดพองหมดเลยอะ คนอะไรกินส้มตำเคี้ยวพริกเป็นเม็ดๆเลย นะครับแต่จริงๆไอ้ที่ผมพูดเนี่ยคือเป็นเรื่องการปิดดิวแล้วจังหวะเวลาโอกาสมันได้จังหวะไอ้แต่มันออกมาขายของพอดีมันก็หาเรื่องตรงนี้เลย ไม่ต้องซื้อนะไม่สนับสนุนนะ ครับแล้วจากนั้นมาก็เรียกเลยเรียกป้าแตนว่าคุณไปคุณมานะครับทางปลายทางบอกเฮ้ยยังไม่แรงยังไม่แรงเอาต่ออีกทีนี้ก็เลยอีแตนเลย ทีนี้เรียกอีแตนเลยหนักเลย นะครับต้องแสดงให้เห็นว่ากูนี่ด่าจริงนะแล้วช่วยไปถอนให้กูด้วย
นี่ดิฉันกำลังสงสัยว่าไอ้แฟรงค์มันหลังไมค์บ่อยๆกับทนายนิทัศน์หรือเปล่าคะ พูดออกมาว่า พวกไอ้เทือกไอ้ ประกรณ์อีหนิงเนี่ยเป็นสายลับเป็นม้าไม้เมืองทรอยอย่างนู้นอย่างนี้แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงแต่ถ้ามันกล้าพูดขึ้นมามันก็อาจจะเป็นจริงแล้วก็พูดกันไปอีกอย่างว่าอีหนิงไปรับดิวมาถ้าดาบอีเถิกได้ถึงพริกถึงขิงเดี๋ยวจะถอน การแจ้งความให้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงไหมแต่ว่ามันอาจจะมีจริง เห็นไหมคะ ไอ้งอกถ้ามึงไม่รู้เนี่ยนะคะกูบอกอย่างหนึ่งนะแฟรงค์ขอร้องล่ะ ถ้า เริ่มต้นจากผมก็ไม่รู้หรอกนะมึงหุบปากได้เลยค่ะ ขนาดคนที่อวดว่ากูรู้เต็มคาราเบลอย่างไอ้ไหลไอ้แต่ไอ้นลินหลาโพเนี่ยคนที่อวดว่ากูมีข้อมูลเต็มหน้าตักกูรู้เต็มคาราเบลมันยังไม่รู้อะไรเลยแล้วคนที่เริ่มต้นจากผมก็ไม่รู้หรอกนะเนี่ยหุบปากไปได้เลยค่ะคนมีข้อมูลเต็มคาราเบลยังไม่มีใครเชื่อมาเลย แล้วคุณเริ่มจากผมก็ไม่รู้หรอกนะเนี่ยเพราะฉะนั้นหุบปากค่ะ อย่ามาหากินทำยอดวิวทำคอนเทนต์หาทางเสี้ยมด้วยวิธีแบบนี้ มันเห็นเลยว่าเป็นระดับชั้นอนุบาลชั้นประถมโอ้โหหัวงอกขนาดนี้แล้วมึงยังเสี้ยมมือประถมอยู่เหรอกระจอกจริงๆค่ะ คุณบอกว่าไปฟังจากไอ้เตี้ยเรื่องม้าไม้เมืองทรอยมันเกิดมาจากปากดิฉันปัญญาอย่างไอ้เตี้ยจะรู้จักเหรอคะม้าไม้เมืองทรอยเนี่ย ฟังเข้ามาแล้วก็หยิบมาพูดว่าอียานมันอยู่อย่างนี้ในอีหนิงไอ้ปกรณ์อีน้ำตาลเปรี้ยวเนี่ยมันอยู่ในม้าไม้เมืองทรอยแล้วก็เข้า เวรกรรม อีหนิง ปกรณ์น้ำตาลเปรี้ยว เข้าไปอยู่ในวงของไอ้พวย ตั้งนานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งเข้าตอนนี้ น้ำตาลเปรี้ยวกับปกรณ์ไม่เคยย้ายฝั่งอยู่กับไอ้พวยมาโดยตลอด ฉันก็เพิ่งรู้จักเขาเมื่อไม่นานนี้เหมือนกันเห็นมีช่องแต่ก่อนก็ไม่ได้สนใจแต่เห็นมีประเด็นดราม่าเรื่องกับยืมเงินอะไรที่ป๋าช่างแม่ออกมาปกป้องถึงได้อ้อมีช่องนี้อีกช่องหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ค่อยได้เข้าไปดู บ่อยหน่อยก็ตอนที่เขา ไม่เอาไอ้ไหล เรามีแค่หลักการตรงไม่เอาไอ้ไหลนี่ตรงกัน ฉันไม่เดือดร้อนเลยถ้าไอ้ไหลจะเข้าไปอยู่กับพวกนายนาเพราะเห็นอยู่ว่าเข้าไปยังไม่ทันไรเลย เอาสบู่เข้ามาโฆษณาขายชิบหายไวทจักหมดเพราะฉะนั้นไอ้ไหลเข้าไปอยู่ที่ไหนพี่นาฏตรงนั้น ดงดอกจะเอาไอ้ไหลตามสะดวกค่ะแต่ที่ดิฉันเห็นตรงกันกับคนพวกนี้ก็คือว่าไอ้ไหลเป็นคนสารเลว เป็นคนที่อยู่ที่ไหนชิบหายที่นั่น ก็แค่นั้นที่เรามองเห็นตรงกันไม่ได้มีอะไรอย่างอื่น ไปดูแชทของป่าช่างแม่งเดี๋ยวหยิบมาให้ดูเดี๋ยวหยิบมาให้ดูค่ะ แชทนี้ช่างแม่งเป็นคนเปิดเองนะคะเป็นคนเอามาเปิดเองว่าคุยอะไรกับประกรณ์บ้างเห็นไหมคะเหนือรูปดิฉันน่ะประกรณ์เขียนมาบอกว่าเมื่อวานเลยตำหนิป้ายานไปพอประมาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แล้วเป็นแชทนานแล้วด้วยนั่นก็คือประกรณ์เนี่ย เวลาที่เขาเห็นว่าดิฉันทำอะไรแล้วไม่ตรงกับตรรกะของเขาเขาไม่ชอบใจเขาก็ตำหนิ เขาก็ว่ากล่าวเขาก็วิพากษ์วิจารณ์เพราะฉะนั้นมันก็เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งว่าเขาไม่ได้เป็นสายสืบที่อยู่ในม้าไม้เมืองทรอยตามที่ดิฉันพูดหรืออะไรเลยดิฉันพูดแค่ว่าการทำศึกกันเราต้องหาช่องโหว่หาทางหลอกล่อให้ข้าศึกเนี่ย มีรูกำแพงเปิดประตูหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้เรารุกเข้าไปได้การรุกเข้าคือรุกเข้าในเรื่องของข้อมูลการหลุดอะไรมาหลายๆอย่างเงี้ย นี่ก็คือม้าไม้เมืองทรอยแบบหนึ่งซึ่ง ช่างแม่งก็เปิดเผยแชทออกมาแล้วดิฉันก็เลยได้ข้อมูลว่าอ๋อไอเวนนี่มั่วนี่หว่า อยู่ไม่อยู่ก็มาหาว่าวึงแหวงเป็นอวตารของทนายตั้มอวตารของทนายเจมส์อวตารของโนบิตะ อยู่ไม่อยู่ก็มาบอกว่าหยุดสันแพรมเป็นคนของโหระพาและเป็นคนของไอ้แต่ นี่แหละค่ะอันนี้คือม้าไม้เมืองทรอยที่ดิฉันล่อไปยั่วมาเสี้ยมไปเสี้ยมมาแล้วพวกคุณก็เปิดประตูเอาให้เราเข้าไปได้เจอข้อมูลในนั้น ไม่ได้หมายถึงว่าประกรณ์หนิงและน้ำตาลเปรี้ยว เป็นสายลับที่อยู่ในม้าไม้ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นเลยค่ะพวกคุณไปตีความและสิ่งที่ดิฉันเอามาพูดเนี่ย ไม่ได้เป็นการปกป้องใครทั้งนั้นแต่ดิฉันเล็งเห็นว่า พวกคุณรู้กันอยู่ว่าดิฉันเสี้ยมดิฉันหลอกให้คนเข้าใจว่าโอ้ยหนิงลูกสาวแม่น้ำตาลเปรี้ยวลูกสาวแม่คุณก็รู้อยู่ว่ามันเป็นการ หยอกเป็นการแกล้งให้อีหนิงโดนด่า คุณก็เอาไปจริงจังว่าเห็นไหมนี่มันเป็นลูกสาวกันแล้วนี่เห็นไหม คุณก็รู้อยู่ว่าฉันเสี้ยมแต่คุณก็ยังไปด่ามันจริงจัง นั่นก็คือว่าพวกคุณหาเรื่องที่จะด่าอีหนิงปกรณ์และน้ำตาลเปรี้ยวอยู่แล้วคุณไม่พอใจที่สามคนนี้เป็นตัวเต็ง มากกว่าพวกคุณ เขาแค่สามคนพวกคุณรุมล้อมก็ตั้งเท่าไหร่คุณยังเอาเขาไม่ลง คุณไม่พอใจตรงนี้มากกว่าเพราะตอนนี้3คนนี้มีคนฝั่งของผู้สูญเสียไปฟังอยู่ด้วยเพราะเขามีจุดยืนตรงจุดเดียวกันว่าไอ้ไหลเป็นคนชาติชั่ว เขาก็ไปฟังความชาติชั่ว ถ้าดิฉันด่าว่าไอ้ไหลชาติชั่วคนอาจจะไม่เชื่อโอ้ก็มึงด่าไอ้ไหลอยู่ทุกวันมึงต้องว่ามันชาติชั่วแต่ถ้าคนที่เป็นฝั่งพอตอด้วยกันกับไอ้ไหลบอกว่าไอ้ไหลมึงเป็นพอตอใช่มึงเป็นน้องเขาใช่แต่มึงชาติชั่ว ถ้าคนฝั่งเดียวกันกล้าออกมาตำหนิแสดงว่ามันต้องชาติชั่วจริงคนถึงไปฟังคนอีกฝั่งเดียวกันตำหนิกัน แปลว่ามันมีเรื่องจริง นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ดิฉันออกมาพูดไม่ต้องได้ปกป้องใครทั้งนั้นแล้วจริงๆพวกคุณไม่ต้องเสี้ยมว่าดิฉันเสี้ยมว่าดิฉันนู่นนี่ หาทางจะให้คนมาระดมพลมา ปลุกระดมให้ทุกคนรุมสกรรมรุมด่ารุม ทุกคนก็รุมด่าดิฉันอยู่แล้วดิฉันเสี้ยมหรือไม่เสี้ยมทุกคนก็รุมด่าอียาน มีช่องไหนไม่ด่าอียานบ้างกูถามหน่อย ดังนั้นเนี่ยไหนๆมึงก็รุมด่ากูแล้วกูก็เสี้ยมซะเลยแล้วเสี้ยมแล้วได้ผลด้วยเห็นไหมคะตีกันนัวตีกันชิบหายวัฏจักรโคตรสนุกเลย ส่วนเรื่องถ้าด่าอีแตนหนักๆแล้วจะได้รับการถอนแจ้งความ ดิฉันยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะหนึ่งคือ การไปแจ้งความ อีหนิง กับอีกคนอีก5คนเนี่ยไม่เกี่ยวกับด่าอีเถิกหรือไม่ด่าอีเถิกนะคะมันเกี่ยวกับคนเหล่านี้ด่าสาวิตรีค่ะ เพราะคนเหล่านี้ด่าสาวิตรีสาวิตรีไม่จำเป็นต้องไปเอายืมปากอีหนิงยืมปากคนนั้นคนนี้ยืมปากไอ้ไหลยืมปากอีต่วย ยืมปากคนฝั่งพอตอไปด่าอีเถิกเพราะสาวิตรีมีคนของสาวิตรีเองที่ด่าอีเถิกรัวๆได้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปเอามือกระจอกกระจอกพวกนั้นไปด่าอีเถิกไม่จำเป็นค่ะ เพราะฉะนั้น อีหนิงจะด่าหรือไม่ด่าอะไรยังไงไอ้การถอนแจ้งความมันไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่สาวิตรีแจ้งแล้วว่ายังหลังไมค์กันได้ แต่ถ้าหลังไมค์มาคุณต้องทำตามข้อตกลงของฉันนั่นก็คือเวลาคุณด่าคุณด่าออกสื่อเวลาคุณจะขอโทษคุณก็ต้องขอโทษออกสื่อแล้วอย่าคิดว่าการดับขันธ์ห้าไปไหว้ ธูปเทียนหมากพลูเล็กๆน้อยๆจะนั่นได้เพราะเขาแจ้งความเขาเสียเงินจ้างทนายดังนั้นก็คือ100,000ก็จะพิจารณาให้จ่าย100,000พิจารณาให้เพราะฉะนั้นแค่ด่าอีเถิกแต่ไม่จ่าย100,000อดแดกค่ะด่าไปเหอะอีเถิกอะไม่มีทางถอนแจ้งความอย่างเด็ดขาด ว่าแต่ จริงเหรอที่อีหญิงใดถึงดิฉันไม่เห็นได้ยิน หรือถ้าจะมีการเรียกอีแตนเป็นการเรียกซ้ำตามที่ไอไหลเรียก เป็นการพูดซ้ำคำไอไหลหรือเปล่า แต่ถามว่าแค่เรียกอีแตนผิดตรงไหนอีแตนมันก็คืออีแตนอีแตนมันก็คืออีเถิกอีแตนมันก็คืออีตัวชาติชั่วตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะเรียกอีแตนแล้วผิดตรงไหนล่ะหรือต้องเรียกมันโอ้โหพระท่านคุณหญิง ท่านแตน มหาเทวีศรีมหาแตนอย่างนั้นเหรอคะ ต้องเรียกอย่างนั้นเหรออีแตนมันก็คืออีแตนใครๆก็เรียกมันว่าอีแตน เขาเรียกกันทั้งกกอกค่ะ